ของเล่นนะคะ คุณพ่อเอกสิทธิ์เขาซื้อมาให้ ข้าวหอมกลัวค่ะ นี่เล่นก่อนนอนนะคะข้าวหอมกลัวข้าวหอมไม่กล้าเข้าใกล้ แม่จับมาใกล้ๆก็กระโดดหนี เนี่ยค่ะข้าวหอมกลัว พี่อ่างเปาก็มองใหญ่เลย กลัวทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้องขี้ขลาด นะ ดีใจจังเลยค่ะเป๋าเต็มไม่ค่อยได้เล่นอะไรอะค่ะ ดูสิ เนาะ คนเป็นแม่เนาะเวลาเห็นลูกมีความสุขก็รู้สึกดีใจ ข้าวหอมเข้ามาใกล้ๆสิลูก ดูพี่น้อง นี่คือเราเตรียมนอนกันแล้วนะคะ ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วแม่นอนข้างล่าง แม่นอนกับลูกๆนะคะ เตรียมนอนกันแล้วค่ะ รับเงินนอนแล้วนะคะ นอนอยู่บนเบาะ อ่ะเป๋าเต็ม หนูไม่โอเคแล้วเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปให้น้องใกล้ๆนะ เผื่อน้องจะมีความรู้สึกมั่ง แม่ไปให้น้องใกล้ๆก่อน พี่อั่งเปามาแล้วค่ะ พี่อั่งเปาเริ่มสนใจ พี่อั่งเปาครับ มันเล่นไม่ได้นะครับ มันเป็นของเด็กนะครับ พี่อั่งเปาเขาเหมือนเด็กอะค่ะ ดูสิดูสิ มุ่งมั่นมากเลยพี่อั่งเปามุ่งมั่นมากเลยค่ะ อ๋อเล่นไม่ได้นะลูกเดี๋ยวของน้องพัง พี่อั่งเปาครับ มันงับไม่ได้นะลูกของน้องพังนะครับ ไม่ได้เลยค่ะ เด็กคนนี้อั่งเปาเป็นเด็กที่ชอบเล่นของเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแข่งหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเขาอยู่มากับเด็กๆอะค่ะเขาชอบเด็กๆ เพราะเด็กๆเอาของเล่นมาให้เขาเล่น เล่นด้วยกันก็เอามากัดเล่นมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยเป็นเด็กที่ชอบของเล่น พี่อั่งเปาเดี๋ยวอ้วกแตกนะ ดูหัวสิหมุนตามเขาใหญ่เลยน่ะ พี่อั่งเปาครับเดี๋ยวอ้วกแตกครับลูก แม่ต้องการให้ข้าวหอมเล่นลูกจะได้มองเห็น มีพัฒนาการที่ดี แม่ต้องห้ามพี่อั่งเปานะคะ เพราะว่าพี่อั่งเปานี่คือถ้าเล่นปุ๊บแตกเลยค่ะ พี่อั่งเปาจะเล่นตุ๊กตานิ่มๆได้อย่างเดียว แม่เอาไปให้ข้าวหอมใกล้ๆ ข้าวหอมหนีค่ะข้าวหอมกลัว พี่อั่งเปา พี่อั่งเปาไปคุยกับน้องสิลูกบอกน้องว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมาหาแม่ครับ แม่กำลังดูน้องอยู่ มันอยากได้ไม่ได้ร้องคืออยากได้ค่ะ คืออยากได้เอามาเป็นของตัวเอง ข้าวหอมก็มุ่งมั่นมากเลยนะคะเนี่ย กลัวก็กลัว โถสงสารลูกจังเลย เนี่ยเอาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่จัดการของเล่นก่อนนะคะ พี่อั่งเปาจะไม่ยอมแล้ว รับเงินมาแล้วค่ะ รับเงินมาแล้วค่ะ ผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใด หลับอยู่นะคะเนี่ย หลับอยู่นะคะเนี่ย ผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใด รับเงิน พาน้องมาเล่นหน่อยสิลูก พาน้องเล่นหน่อยสิลูก แม่ไม่อยากให้พี่อั่งเปามองอะค่ะ ถ้าพี่อั่งเปามองแล้วแม่กลัวพี่อั่งเปาจะอาเจียนออกมานะคะ เห็นไหมคะ กำลังสนุกกันละนะเห็นไหมคะ ผู้ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด เดี๋ยวแม่เรียกลูกให้นอนดีกว่า เพราะพี่อั่งเปาเริ่มหงุดหงิดใส่แม่ละ ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่เนี่ยค่ะ แม่ก็จะคอยดูให้ข้าวหอมออกมาเล่น